สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยกับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์สิริในช่วงเวลานี้นะคะ 17:35 น.โดยประมาณค่ะสำหรับวิทยากรในวันนี้นะคะก็คืออาจารย์อัศนัยเรืองกิจขจรค่ะอาจารย์อัศนัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์อัศนัยเป็นศิลปินสีน้ำนะคะและวันนี้ก็จะเขียนภาพเด็กหญิงเหมือนภาพนั้นให้ได้ชมกันนะคะจะต่างจากภาพที่เห็นอยู่ในตอนนี้ไหมคะ
ครับผมโดยรวมแล้วเหมือนเดิมครับการจัดวางเหมือนเดิมแต่เราจะเปลี่ยนโทนสีเป็นโทน สีร้อนแล้วก็ ให้เห็นวิธีการเขียนเส้นผมแล้วก็ดวงตาของเด็กครับ
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นในภาพเลย
ครับผม
อาจารย์อัศนัยใช้ดินสอร่างใบหน้าของเด็กหญิงที่กึ่งกลางภาพในลักษณะเป็นวงรีรูปไข่เพื่อกำหนดจุดเด่น และร่างวงรีเพิ่มในส่วนที่เหลือรวม3แถว จากนั้นใส่เส้นลำคอที่เล็กและยาวกว่าปกติ แล้วลากเส้นกำหนดเป็นไหล่ ผมหน้าม้าและดวงตากลมโตให้เด็กแต่ละคน
ก็แบ่งในตานะครับเป็น3ส่วนจะเป็น ลูกตาดำเนี่ยจะอยู่ตรงกลางแล้วก็ซ้ายกับขวานี่คือส่วนของพื้นขาวของตาขาวแล้วก็ใหญ่เล็กก็คือปรับให้มันกินพื้นที่ของอีกส่วนหนึ่งออกมาครับ
สำหรับตาของเด็กที่มองต่ำลงอาจารย์อัศนัยวาดเปลือกตาให้ปิดลงมาประมาณ2ส่วนของตาปกติ ก่อนเติมลูกในตาและแววตาลงไป รวมทั้งรูปจมูกด้วย อาจารย์อัศนัยใช้พู่กันกลมทากาวยางพาราที่ดวงตาของเด็กทุกคน และเมื่อกาวแห้งจึงระบายน้ำลงไปที่มุมซ้ายซึ่งเป็นตัวของเด็กหญิงคนแรกแล้วระบายสีเหลืองลงไปแบบเปียกบนเปียก ก่อนใช้พู่กันกลมเติมสีส้มตามเส้นรอบใบหน้าและผมพร้อมกับเติมเส้นสีเหลืองที่คิ้วและจมูก จากนั้นเติมสีชมพูเป็นวงกลมที่แก้มทั้งสองข้างก่อนเปลี่ยนมาใช้พู่กันแบนระบายสีส้มที่ผมแล้วระบายพื้นหลังบางส่วนด้วยสีแดงและสีน้ำตาล จากนั้นตวัดสีน้ำตาลเข้มเพื่อสร้างเส้นผมขณะกระดาษกำลังหมาด อาจารย์อัศนัยเน้นตัวเด็กหญิงให้โดดเด่นขึ้นโดยใช้แปรงแตะสีน้ำตาลเข้มป้ายเป็นทีแปรงไว้ ก่อนแตะสีม่วงและน้ำเงินเข้มทับลงไปที่ผมหน้าม้าและพื้นหลังบางส่วนด้วยวิธีแห้งบนเปียก จากนั้นลงสีให้กับเด็กหญิงที่เหลือด้วยวิธีเดียวกัน เมื่อลงสีให้เด็กหญิงทั้งหมดแล้วอาจารย์อัศนัยใช้พู่กันแบนป้ายสีน้ำตาลเข้มลงไปรอบตัวเด็กหญิงอีกครั้งเพื่อเน้นตัวเด็กให้เด่นชัดขึ้นและเพิ่มมิติที่ทับซ้อนกันของตัวเด็ก โดยเน้นบริเวณไหล่และพื้นหลังซึ่งต้องไม่ติดหรือใกล้กับส่วนผม
เอาน้ำหนักเข้มกดลงไป ในขณะที่พื้นกระดาษมันยังเปียกอยู่ ก็กดสีที่เข้มลงไปทับสีอ่อน เพื่อให้เกิดรูปทรงผลักรูปทรงขึ้นมา เราจะไม่ใช้การตัดเส้นจะใช้ การกดน้ำหนักที่แตกต่างกันกดให้เกิดรูปร่างขึ้นมาครับ
อาจารย์อัศนัยใช้นิ้วถูลอกกาวยางพาราออกแล้วเติมสีให้ดวงตาด้วยสีน้ำตาลเข้มโดยเว้นพื้นที่ว่างของแววตาไว้ทั้งซ้ายและขวาของดวงตาแต่ละข้างก่อนใช้พู่กันกลมขนยาวแตะสีน้ำเงินเข้มลงระหว่างแววตาเพื่อให้แววตาดูน่ารักสดใสยิ่งขึ้น แล้วเน้นขอบตาบนด้วยสีเดียวกัน จากนั้นใส่สีดวงตาให้เด็กหญิงที่เหลือด้วยวิธีเดียวกันแล้วกลับมาเติมเส้นขอบตาล่างด้วยสีน้ำตาลอ่อนด้วยเส้นที่เล็กและบางกว่าขอบตาบนซึ่งจะทำให้ตาดูไม่แข็งก่อนตกแต่งอวัยวะบนใบหน้าเพิ่มด้วยการเติมจุดสีน้ำตาลที่รูจมูกของเด็กแต่ละคนพร้อมเติมปากด้วยการลากเส้นสั้นๆใต้จมูก
ท่านผู้ชมคะสำหรับภาพนี้นะคะถ้าจะมองให้เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นก็ใช่นะคะแต่ถ้าจะมองให้เหมือนเด็กจริงๆก็ใช่อีกเหมือนกันแล้วสำหรับอาจารย์อัศนัยที่เป็นผู้วาดอยากจะให้งานแบบนี้สะท้อนออกมาในมุมไหนคะ
ก็ส่วนตัวผมก็คือเอาอารมณ์ความรู้สึกของเด็กนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะบุคลิกหรือท่าทางต่างๆนะครับเรื่องของทรงผมแววตานะครับ แล้วก็เอามาตัดทอนให้ออกมาเป็นรูปของการ์ตูนนิดนึง
ค่ะ
ลดรายละเอียดบางส่วนออกไปเพื่อให้เด่นชัด ส่วนของใบหน้าครับ
ค่ะก็คือเอาความจริงใน character ของเด็กๆนั่นก็คือความสดใสความน่ารักแล้วก็มาถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของการ์ตูนค่ะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์อัศนัยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
การลงสีผมหน้าม้าของเด็กหญิงให้ดูเป็นธรรมชาติจะไม่ใช้สีดำล้วนแต่จะใช้สีน้ำเงินผสมกับสีดำเพียงเล็กน้อยโดยไม่เติมน้ำเพื่อให้ได้เนื้อสีข้น และเวลาลากหรือตวัดพู่กันต้องใช้ความเร็วในการตวัดทำให้เกิดร่องรอยของเส้นผมที่ชัดเจน โดยผมหน้าม้าจะตวัดจากล่างขึ้นบนส่วนผมด้านบนจะตวัดจากบนลงมาล่างทำให้รอยพู่กันจางหายไปตรงกลางระหว่างผมด้านบนกับผมม้าเกิดเป็นแสงและเงาของผมไปในตัว นอกจากนี้พู่กันที่ใช้ก็มีส่วนสำคัญคือต้องใช้พู่กันขนสังเคราะห์ซึ่งมีการสปริงตัวดีกว่าเวลาลากเส้นหรือตวัดพู่กันทำให้ได้เส้นที่เห็นชัดเจนเป็นริ้วของเส้นผมมากกว่าพู่กันที่ทำจากขนสัตว์ค่ะ
สวัสดีครับ ในช่วงนี้เราจะได้พบกันครับ และผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุล อาสาพาคุณผู้ชมไปชมงานศิลปะครับ คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับว่าขณะนี้เนี่ยดอกซากุระกำลังผลิบานอยู่ครับ ซึ่งผมไม่พลาดแน่นอน ที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศดีๆอย่างนี้ครับ ผมก็เลยบินตรงมาลงที่ <laughs> จริงๆแล้วแถวๆหัวลำโพงเลยแหละครับ ไปดูงานเลยดีกว่าครับ ภาพต้นซากุระทั้งหมดนี้เป็นผลงานของอาจารย์เอกชัยเลือดสูงเนินครับที่บันทึกความงามในช่วงดอกซากุระบานตามจังหวัดต่างๆในประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งศิลปินรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับบรรยากาศของเทศกาลชมซากุระในนิทรรศการความงามท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงครับ
ซากุระในญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอน นะฮะไม่แน่นอนยังไง ซากุระโดยปกติเนี่ยมันจะบานอยู่ประมาณ7 วัน นะฮะ แต่บางครั้งมันจะบานแค่วันเดียวหรือ2 วันเจอลมเจอพายุเจออะไรมันก็จะร่วงไปหมดเหมือนชีวิตเรา บางทีเราคาดการณ์ไว้ว่าเราจะมีความสุขอยู่ที่3 วัน4 วัน5 วันหรือจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเวลาที่ซากุระออกดอกเต็มที่เนี่ยคนญี่ปุ่นถึงมาจัดงานฉลองมากินเลี้ยงมาสังสรรค์คล้ายๆกับมา spark ไฟแล้วมาดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดงดงามที่สุดเข้ามาสู่ชีวิตเพื่อที่เก็บไว้เป็นเสบียงต่อสู้กับเหตุการณ์ข้างหน้า
ภาพต้นซากุระส่วนใหญ่ของอาจารย์เอกชัยจะไม่มีผู้คนอยู่ร่วมด้วยครับเพราะว่าศิลปินต้องการปล่อยให้ผู้ชมได้จินตนาการถึงตัวเองเหมือนว่าได้อยู่ท่ามกลางต้นซากุระในภาพครับ นอกจากจะสร้างสรรค์ผลงานด้วยสีน้ำมันแล้วอาจารย์เอกชัยยังใช้เทคนิคการวาดด้วยดินสอถ่ายทอดบรรยากาศของงานฉลองใต้ต้นซากุระไว้ได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ
นะครับคือภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพอาจจะต่อเนื่องมาจากชุดที่ผมทำลั่นทม ที่เป็นขาวดำนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือในภาพเขียนจีนโบราณหรือภาพเขียนญี่ปุ่นโบราณเนี่ยโทนสีมันจะออกเป็นสีโทนเดียวสีโมโนโครมเพราะฉะนั้นผมก็ลองมาใช้เทคนิคดินสอเนี่ยง่ายๆเนี่ยขาวดำเนี่ยบนพื้นผ้าใบ ทำให้มันเกิดบรรยากาศ เหมือนมีสีเหมือนมีอากาศได้ยังไง เกิดแสงเกิดเงาเกิดมิติความลึกตื้นได้โดยการใช้วัสดุง่ายๆแค่ดินสอ
การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ใช่แค่เรื่องของสัจธรรมชีวิตเท่านั้นครับแต่ยังเป็นกระบวนการของความเปลี่ยนแปลงที่นำมาซึ่งความงามในชั่วขณะหนึ่งให้เราได้บันทึกไว้เป็นความประทับใจครับและนิทรรศการครั้งนี้จะจัดแสดงเรื่อยไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ที่ DOB หัวลำโพงแกลเลอรี่สำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการสอนศิลป์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เฮ้ยไซโยนาระเฮ้ยยา
จะต่างจากภาพที่เห็นอยู่ในตอนนี้ไหมคะ
โดยรวมเหมือนเดิม
ผิดที่เดิมอ่ะขอโทษนะ ขออีกเทคหนึ่งนะบังนะ
เฮ้ยย่า นะพี่ผมช่วยถือ หนักไหมเนี่ย หนัก <laughs>